คนนี้นี่มีแต่โอ้กูจะแป๊บนึง กูจะเสิร์ฟก่อน อ่าคนนี้นี่มีแต่เฮ้ย
อู้อะไร
อุ้ย
คืออะไร
โอ้ย หล่อจังเลยอ่ะ
ดูสิ
ชมชมคนอุ้มด้วยค่ะ หล่อจังเลยทำไมหล่อจังเลยหายยัง เอาไหมเนี่ย
ดูสิอะไรนี่
นี่ นี่นี่
แกะออกมาได้นี่ผมว่า
ต้องแกะ
อืมเอาลองมาเนี่ยไม่เนี่ยนี่ไง
มา เดี๋ยวให้แม่อุ้มก็ได้นะ
นี่ไงจบเลย
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าหน่อย เป่าหน่อย
เป่าเป่า
เป่าหน่อย เป่าหน่อย เป่าผู้เป่าเป็นไหม
อ่ะ
ผู้ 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 ผู้ครับ ผู้ ผู้
เป่าเป็นไหม
เออ เออมันงงอยู่
อ่ะ
เอ้ย
อ่ะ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 ไหนก่อน
อ่าเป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 ่า
ง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อ่ะ
เป่าปูปูปู
เอาไหมอ่ะ
ปู
ให้
อืมกูลุ้นแทน
อ่า
อืมเอ๊กินนมได้ ไอ้คนคนเนี้ยไอ้คนคนเนี้ยมันงงมันงงนี่นี่
คอนเสิร์ตใหญ่
ไอ้คนคนเนี้ย
เล่นอิมแพคอะพี่